เรามาถึงกันแล้วที่หมู่บ้านร่องกล้า
I feel the sunshine over me when I'm in your arms. I turn around and I see now that I am free. It's like a brand new day. Walked a long, long way just to see you. I feel the sunshine over me when I'm in your arms. I turn around and I see now that I am free. It's like a brand new day. Walked a long, long way just to see you.
ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณลานจอดรถหมู่บ้านร่องกล้าตรงนี้เราขับรถไปสำรวจมารอบนึงแล้วนะ ตรงนี้กว้างสุดแล้ว แล้วก็ฝั่งทางทางนู้นละเลยไปอีกหน่อย ที่ทางเข้าหมู่บ้านมาแล้วก็เลยไปอีกหน่อยใช่ไหม ตรงนั้นมันจะเป็นจุดขึ้นรถที่ขึ้นไปภูลมโลอ่ะ เป็นที่บริการนักท่องเที่ยวแหละ แล้วเนี่ยตอนกลางตอนเที่ยงนะใช่ไหม แดดเปรี้ยงเลยร้อนนะ อยู่กลางแดดอะแต่อยู่ในร่มก็หนาว แล้วมันมีทางขึ้นไปแล้วตรงนั้นมันเป็นจุดชมวิวอะนู่น บริเวณลานจอดรถนี่ก็มีห้องน้ำให้เข้าอยู่นะ
อันนี้มื้อเที่ยงที่บ้านร่องกล้าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูแดงลูกชิ้น เดี๋ยวมาชิมกัน
ตรงนี้เป็นจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปสำรวจหมู่บ้านกัน เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีดอกซากุระบานเลยเป็นดอกเล็กๆอยู่เลย
อืมอืม
แล้วก็เนี่ยเขาจัดสวนไว้เป็นบริเวณต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยนะเนี่ย สอบถามหน่อยอะค่ะ มาสอบถามไว้ก่อนใช่ค่ะ ค่าบริการอะไรยังไงเหรอคะ
อ๋อค่าบริการที่นี่จะคิดเอ่อขึ้นไปข้างบนจะมีรถชนรางขึ้นไปข้างบนค่ะซึ่งจะขึ้นกันเป็นรอบนะคะรอบหนึ่งก็จะ
เริ่มตั้งแต่
รอบหนึ่งก็จะอยู่ที่หนึ่งพันบาทค่ะ
อ๋อ เป็นราคาเหมาเลยหนึ่งพันบาท
ใช่เป็นราคาเหมาเลยค่ะเหมาขึ้นไปค่ะใช่ค่ะ
อืม
เริ่มตั้งแต่กี่โมงคะ
เริ่มตั้งแต่ตีห้าค่ะ
อ๋อ แล้วช่วงนี้มีขึ้นไปบ้างหรือยังคะ
ตั้งแต่ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็เริ่มมีบ้างแล้วค่ะเพราะว่าดอกกำลังเริ่มบานเหมือนสองต้นเนี้ยค่ะ
แต่ว่ายัง
เหมือนเหมือนต้นไหนครับ
สองต้นเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อตรงนี้
สองต้นที่อยู่สองข้างถนนเนี้ยค่ะ
นี่
อ๋อเริ่มมีแล้ว
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อีกสักประมาณกี่วันพอจะทราบไหมคะว่ามันจะเต็ม
ประมาณ อ๋อเต็มที่ถ้าปลายเดือนนี้น่าจะเต็มที่สวยๆเลยค่ะใช่ค่ะแต่กลางเดือนใช่แต่กลางเดือนนี้น่าจะเริ่มสวยแล้วค่ะ
ปลายเดือน ต้องมาอีกรอบ เริ่มสวยคือกลางเดือน
อืม
ค่ะ
กลางเดือนก็น่าจะเริ่มมาเที่ยวกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่อย่างสวยๆนี่ต้องปลายเดือนเนี้ยค่ะน่าจะสวยมากๆค่ะ
ครับ
คือตรงบริเวณจุดนี้ที่เดียวเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
เออ
เอ่อ
ที่ขึ้นไปข้างบน
อ๋อตรงนี้แล้วก็
แล้วก็อุทยาน
แล้วก็อุทยาน
ภูภูหิน
ด้วยค่ะ
อ๋อทางนู้นที่ผ่าน
ร่องกล้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มา
อ๋อ
ใช่ค่ะมีจะมีอยู่สองจุดค่ะใช่ค่ะ
อืม
ราคาหนึ่งพันบาท
ใช่หนึ่งพันบาทขึ้นไม่เกินสิบคนค่ะใช่
อืม
อืม
ค่ะต่อหนึ่งคันรถค่ะ
ครับ เออแล้วถ้าจะมากางเต็นท์นี่มีตรงไหนแนะนำไหมครับ
เอ่อถ้ากางเต็นท์ก็จะมีที่ไร่ลมหนาว
ไร่ลมหนาวอ๋อ
รีสอร์ทไร่ลมหนาวแล้วก็ไร่ไอเย็นค่ะ
ครับ ไร่ไอเย็น
ใช่ค่ะแล้วก็กรีนวิวค่ะ
อืม
อ๋อที่เมื่อกี้เราไปมาแล้วหลงเข้าไปข้างในตรงอะไรอะกลับรถก็ไม่ได้
อ่า
ศูนย์ราชการตรงนั้น
อะ ศูนย์ราชการอะ
อ๋อ
เข้าไปมาเมื่อกี้อะค่ะเรากลับรถออกมาไม่ได้อะ
ครับแล้วตรงสวนสนนี่ยังเปิดให้กางไหมครับ
ตรงไหนคะ
สวนสน
เอ่อตรงข้ามกับ
สวนสนอ๋อคุณเดี๋ยวอุทยานไปเหรอสวนสน
ตรง
อุทยานใช่ไหมคะ
อุทยานใช่ไหม
เออเปล่าครับหมายถึงตรง
ตรงโรงเรียน
ใช่ครับตรง
อ๋อ
ข้างหน้าโรงเรียน
ข้ามโรงเรียนอะครับ
โรงเรียน
พี่ต้องติดพี่ต้องไปติดต่อโรงเรียนน่ะครูเขาอ่ะ
ที่ต้องติดต่อใช่ค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อติดต่อตรงนั้น
พื้นที่ของโรงเรียน
อ๋อต้องติดต่อกับของคุณครูใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อแล้วข้างๆตรงนี้กางได้ไหมครับ
อ๋อตรงนี้
แถวๆโซนนี้
แถวนี้นะฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ครับ
กลางได้
อ๋อไรเหรอ
มันเป็นที่ของโรงเรียน
อ๋อ
อ๋อก็ต้องถามทางโรงเรียนเหมือนกันอ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อืมโรงเรียนกว้างนะเนี่ย
อืม
ที่จริงตรงนี้เสาร์อาทิตย์จะเป็นตลาดนัดเด็กดอยค่ะน้องๆจะมาขายของฝากตรงนี้ค่ะ
อ๋อ มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์
แต่วันนี้เป็น ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องๆกำลังเรียนอยู่วันธรรมดาใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อเด็กๆมาขายกันเองเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะดีเลยเนาะถ้าเรามาเราคงไม่มาเสาร์อาทิตย์อะเราเลือกวันธรรมดาค่ะแต่ว่ากะจะมาอีกรอบนึงครั้งนี้มาสำรวจหมู่บ้านก่อนว่ามีจุดกางเต็นท์อะไรตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ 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 ได้ค่ะ
น่าจะสักกลางกลางเดือนหรือไม่สิ้นเดือนแล้วเราเข้ามาใหม่
กลางเดือน อืมประมาณ
ได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอไปสำรวจ
กลางเดือน
อ๋ออ๋อได้ค่ะ
หมู่บ้านก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บริเวณตลาดนัดเด็กดอยอยู่ติดกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลยแต่ว่าตลาดตรงเนี้ยมันจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาเด็กๆไปโรงเรียนกันอยู่เลย
<chuckles>
น่ารักดีเนาะรับอะไรดีคะอะไรอย่างงี้
อืมอืมมีเสาแดงเหมือนญี่ปุ่นเลย
มาดูมาดูมาดูอันนี้เขาทำไว้ตอนปีใหม่หรือว่าทำไว้ต้อนรับอยู่แล้วเนี่ย
ทำไว้ต้อนรับนี่แหละอ๋อ
บ้านร่องกล้าของฉัน
อ๋อดูรักบ้านเกิดตัวเองกันดีนะ
เน่เน่มีต้นซากุระด้วยแต่ว่ามันเป็นดอกสีขาวหรือเปล่า
<chuckles>
หลังคา
โหวาดเหมือน <chuckles> วาดเหมือนเราตอนเด็กๆเลยอะ <chuckles> เนี่ย
เอ๊ะใช่ด้วยนะตัวเองปลูกแครอทด้วยไง
มี มีภูเขา อืมมีภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำแล้วก็มีต้นไม้ปลูกกะหล่ำ
ไหน
ได้ไงปลูกกะหล่ำปลูกแครอทเนี่ย
อ๋อกระหล่ำกับแครอทแล้วก็นี่ต้นซากุระของแท้เห็นไหม
อ่าฮะ อ๋อ
อันนี้มีซากุระจริงๆ
<laughs>
นี่มีดอกคริสต์มาสด้วย
ผลงานของเด็กๆน่ารักดีอ่ะ
น่ารักน่ารักอันนี้เป็นภาพกิจกรรม มีการร้องเพลง นี่ไงตลาดเขาเด็กๆมาขายของ
อืม โอ้เขาทำไว้แบบ ต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะ
อืมณเดชน์มาด้วยนี่
ใช่มีณเดชน์มา
อ๋อตอนมันเป็นดอกก็จะสวย
สวยมากเลยเนาะ
สวยเนาะเขาเห็นใครมาก็ต้องมาแบบถ่ายตรงสะพานนี้นะ
อืม
เมื่อกี้เขาเข้ามาแล้วแหละ ถือกล้องเอียงไปหมดน่าจะใช้งานไม่ได้อะ
อืม
<laughs> อุ้ยสวย
อืมต้องมาต้องมา
วันนี้วันนี้รอบสำรวจไง
ใช่ใช่วันนี้เราจะมาในมุมของการสำรวจเดี๋ยวเราจะได้ เอ่อหาข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใน YouTube ด้วย อ๋อตรงนี้เป็นตลาด โหใหญ่เลยเนาะร้านของ
ร้านใหญ่
มีก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง
มีเป็นร้านค้าของขายอันเนี้ย
อ่า
ซูชิปัง
อ่าร้านนี้
เห็นหลายคนมากินกันแล้ว
ใช่ร้านนี้ดังนะ
เขาขายหรือยังอ่ะ
ซูชิปังขายหรือยังครับ
มีขาย
ขาย
เนินขึ้นไปมีซุ้มประตูโรงเรียนยังทำไม่เสร็จอะเราเดินเข้าไปในโรงเรียนแล้ว
อ๋อครับ ครับ
อ่าเห็นรูปในหลวงอะเดินข้างๆรูปในหลวงมันจะมีทางลงเห็นร้านกาแฟแล้วก็เดินข้างๆร้านกาแฟลงไปก็จะมีพวกดอกไม้
อืมต้องแวะ
อ๋อ โอเคครับขอบขอบคุณครับเดี๋ยวมาครับผม
เดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงหรือถึงไหม โอเคค่ะ
ที่กลับมาเดี๋ยวค่อยทอดก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะอุ่นน้ำมันไว้ร้อน
โอเคครับ อ๋อโอเคครับผม
ได้ค่ะ
อันนี้ร้านกาแฟ ตาหน่วย
อืมมีสตรอเบอรี่ขายด้วย
อืมมีสตรอเบอรี่ขายด้วย อันนี้เอ่อโฮมสเตย์ของ สมใจโฮมสเตย์
เหมือนอะไรเนี่ยที่วัดอันนั้นเลยนะ ที่เอาหุ่นเอาอะไร
วัด วัดผา วัดผาซ่อนแก้วอ่ะ
วัดผาซ่อนแก้วอ่ะ ที่เอาหินเข้าไปอ่ะ
อืม
เป็นบ้านพัก
อะไรอ่ะ
ทุ่งดอกไม้ไง
อ๋อ โอ้
ที่พักนั่นเนี่ยนะ
อือหือ
เดี๋ยวใครลงไปจะไปสั่งเครื่องดื่มกันค่ะ
อืม
นี่ เอากาแฟหรือว่าชาเขียว
เอาเอาชาเขียวก็เอาเลย
มีเมนูปั่นไหมคะ มีค่ะ มีปั่น
มีปั่นด้วยค่ะ
มีปั่น เอาชาเขียวปั่นค่ะ สามารถกางเต็นท์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เขามีที่กางเต็นท์เขาคิดคืนเท่าไหร่
ได้
คนละร้อย คนละร้อยอ่ะ
อ๋อ
คนละร้อยเหรอครับ
ที่กางเต็นท์ข้างล่างอะค่ะ
ต้อง
อ๋อ ตรงลานนั่นใช่ไหมครับ
ที่เห็นนู่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ข้างล่างนั่นแหละค่ะ
คนละร้อย
ใช่
อ๋อ พอดีว่าผมมาหาข้อมูลกันก่อนครับ เดี๋ยวช่วงกลางเดือนมาอีกรอบนึง
อ๋อน่า
รอให้ดอกบานแล้วก็จะมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> มาสำรวจกันก่อน
อืมน่าสนใจเนาะแล้วรถจอดตรงไหนได้บ้างครับ
อ่าลงไปข้างล่างได้เลยค่ะ ไปถึงที่ลานกางเต็นท์เลยค่ะ
อ๋
เห็นไหมตรงนั้น
อ๋อตรง
อ
มีถนนนะคะ
ต้นไม้
ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำเป็นสีขาวตรงนั้นนะคะมีห้องอาบน้ำด้วย
อ๋อสีขาวตรงนั้น อืม
ห้องน้ำแยกกับห้องอาบน้ำอะค่ะ
ครับ อันนี้รับนักท่องเที่ยวได้ขนาดไหนครับ
รับได้ขนาดไหนอะจริงๆตรงนี้บริเวณนี้โซนนี้ใช่หมดเลย
อ๋อข้างล่างนี่ก็ได้เหรอครับ
อ๋อตรงนี้ก็ใช่
ข้างล่างก็เป็นห้องพักค่ะ
อ๋อ
ข้างล่างนี้
ขอ
อ่าถ้ามีแขกพักไม่ได้อะ
อ๋อ ครับผม
ใช่
อืม อันนี้ต้องจองไหมครับ ตรงนี้
ถ้าเป็นบ้านพักต้องจองค่ะ ถ้าลานกางเต็นท์น่าจะไม่ต้องจอง
Walk in ใช่ไหมครับ
แต่ว่าต้องโทรมาเช็คนิดนึงว่าเต็มไหม
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคนมากางเต็นท์เยอะพอสมควร
ค่ะ
อืม
อ่า ถ้าเสาร์อาทิตย์อย่างวันนี้ก็มี
สวย
ครับ
อยู่กลางทุ่งดอกไม้
ผมขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
เนี่ยค่ะ
เขาว่าเราได้มา แต่อากาศ
บางวันก็หมอกสวยมาก บางวันก็ไม่มี
<laughs>
ต้องวัดดวงเอา
เกมวัดดวงอีกแล้ว
แต่อัน อันนี้น่าจะมาเร็วนะเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะตรงช่วงเนี้ย
แต่
อ่า โซนทางเนี้ยรู้สึกจะเริ่มเป็นแบบนี้แล้วอะค่ะ
อืม
เริ่มบานแล้ว
เออ ฝั่งนู้นก็ใช่
ใช่ค่ะ
อืม น่าสนใจที่นี่ นี่คือสวนสนที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน
โรงเรียน
ซึ่งเป็น
พื้นที่ของโรงเรียนอะ
อ่า เป็นพื้นที่ของโรงเรียน อันนี้เป็น น่าจะเป็นเต็นท์ของเขา
อืมเขาจุด
อืมของที่โรงเรียนจัดให้
เขาจุดกองไฟด้วยนะ
จุดได้ เฮ้ย นี่ประกอบอาหารได้ จุดกองไฟได้
แต่ต้องระวังกิ่งไม้หน่อยไหมดูต้นนั้นดิ ยังหักเลยน่ะ ป่าสนนะมันก็ต้องระวัง อยู่แล้วแหละ
ฟิลดีนะเนี่ยตรงเนี้ย ลม
ดีหมดอะ
อืม
งั้นจุดละคืน
ฮะ
ถ้าใครแบบว่าชอบตรงนี้ชอบตรงนั่นอะไรเงี้ยก็จุดละคืนไปเลย
อืม ดูว่างเนาะ
<laughs> นี่ลูกสนลูกสน อ้าวพังหมดแล้ว
อืม
มีลูกเล็กน่ารักอยู่
โอ้ยเย็น เย็นนะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เต็นท์ใหญ่จังเอ้า
เป็นคุณครูมั้ง
คุณครูไหม <laughs> อ๋อมีมีร้านแค่ตรงนี้
ใช่ใช่
เส้นเดียวเลย
สองเอ๊ะเส้นเดียวสำหรับเต็นท์เราเอง
สอ อ่า อ่าใช่
กับอีกอันหนึ่งเต็นท์ ที่เขามีอยู่แล้ว
จุดที่ใกล้กับลานสน ซึ่งเป็นของโรงเรียนเหมือนกัน ก็คือมากางเต็นท์ได้อ่ะไปดูกันว่าข้างบน จะมีจุดกางเต็นท์ ตรงไหนบ้าง อ่ะจุดนี้เลย สามารถกางเต็นท์ได้วิวรอบๆจะเป็นต้นพญาเสือโคร่งหมดเลย เขาปลูกพญาเสือโคร่งทั้งหมดแล้วก็ เอ่อตรงนี้มีห้องน้ำให้ มีห้องน้ำให้บริการ น่ารักเชียวต่อไปคือเป็นจุดชมวิว จุดชมวิวของหมู่บ้าน
ไม่ถึงไหมครับ
ไปครับ
ไปถึงแล้วก็สำรวจไปทั่วเลย
เอ่อทางขึ้นวัดป่านี่
ขับรถไปได้พี่
เอ่อ เป็นทางลูกรังหรือว่า
ทางดีที่สุดในหมู่บ้าน
อ๋อทาง
ดีที่สุด
อ๋อทางที่ที่สุด เหมือนเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาใช่ไหม <laughs> ตรงนั้น
ใช่ <coughs> มันจะเห็นหมู่บ้านทั้งหมด
อืม
ต้องเดินขึ้นไปดูไปอีก
ใช่ต้องเดินขึ้นเขา
ช่วงที่ดีที่สุดคือ
ตอนเช้า
ตอนเช้าใช่ไหมครับ
ตอนเช้าจะเห็นทะเลหมอก
อ๋อครับ แล้วตอนเย็นล่ะครับ
ตอนเย็นก็พระอาทิตย์ตกแต่มัน พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ไง มันก็จะไม่เห็นมันก็เห็นแสงนิดหน่อย
อืม
ก็สวยเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เช้าสวยกว่าอะไรเงี้ย
ตอนเช้าจะสวย
เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งทางนี้มาดีกว่า
ใช่พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งทาง ที่ที่ไป
อ๋อ
เนี่ยครับเขาลูกที่เขาจะไปเที่ยวกัน
ตรงไหนครับ อ๋อ ตรงนี้
ทั้งหมดเลยเห็นต้นนั้นไหมสีชมพูชมพูอ่ะ
ครับ
คือวัดป่าเดินขึ้นมาก็จะมาอยู่ตรงนั้นแหละครับถ่ายรูป
อืม
อันนี้สูตรของตัวเองเหรอคะ
ใช่ดัดแปลงมาครับพี่
อ๋อ
ปกติมันจะเป็นข้าวใช่ไหมพี่
ใช่เป็นข้าว
ทำแบบ อะแดปมาจากเอาขนมปังมาแทนข้าวแล้วก็มาซุปแป้งทอดครับ
เห็นใครมาก็บอกว่าต้องต้องมากินอันนี้
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่าที่พักจะเต็มนะ
หืม
หืม
ที่พักจะเต็มหมดทุกวันเลย
โอ้โห
โห
เดือนเนี้ยเดือนมกราของกินวิวอะเต็มหมดของที่อื่นก็เต็มไม่ค่อยมีว่างหรอกว่างก็แบบหลังสองหลัง
อืม
<laughs> มากันตั้งแต่ตอนนู้นเลยเนาะ
จริงๆอ่ะช่วงนี้มัน
เราเราก็เล็งมานานแล้วแหละ <laughs>
จริงๆช่วงนี้มันน่าจะบานแล้วแต่ทีเนี้ยอุณหภูมิของปีที่ปีเนี้ยมันไม่ได้ไงพี่
มันยังเย็นไม่พออีกเหรอคะ
ยัง
โอ้โห
วันที่หกธันวา
โอ้โห
แล้วก็
โห
ดอกไม้มันก็เลยมันหลังจากมีแม่คะนิ้งวันที่หกธันวา มันจะมีแม่คะนิ้งได้ก็คือติดลบ
อืม
พอติดลบ
อื้อหือถึงขั้นติดลบเลย
ใช่ถึงจะมีแม่คะนิ้งพี่
อือหือ
ยิ่งสามวันที่แล้วมันมี พายุเข้าด้วยอุณหภูมิมันก็เลยอุ่นขึ้น
สามวันที่แล้วเหรอครับ
ใช่มีฝนลงครับพี่
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยแปรปรวนมากเลยปีเนี้ยดอกไม้มันก็เลยงงๆอะจะออกหรือ
จะออกหรือไม่ออกบางต้นก็ออกแล้วบาง
<laughs>
ใช
ต้นก็ยังเล่ย บางต้นก็ยังเป็นใบอยู่เลย
ออกใบก่อน
ค่ะ
เนี่ยออกใบแล้ว
อ๋อ
เรากำลังจะไปวัดป่าภูหินร่องกล้ากัน ตามนักสำรวจตัวจริงมา อย่างกับรู้ทางเนอะ เอาจริง เราจะมั่วใช่ไหม
เรามั่ว
เราจะไปตามล่าต้นซากุระดอกสีชมพูกัน <laughs> จุดชมวิว เขาเห็นมีป้ายแล้วก็บันไดไปทางนั้นไง
อ่ะทางนี้เปล่านี่
<laughs> ก็เขาเห็นป้ายอยู่มันขึ้นไปทางนู้นนะก็ก็บอกว่ามาทางนี้อะ <laughs> มา มาหลังศาลาอีกอะ
ใช่เหรอใช่แหละ
<laughs> มั่นใจมากเลยเนาะมันก็ต้องมีทางไปของมันแหละนะ
เอาจริง ทางไหนวะ
ไปทางนี้ต่อฮะ
ทางนี้แหละ ใช่ไหม
ใช่ไหมอะ ใช่ไหมอะก็ไม่มีใครคัดค้านเราเลยนะเรามาทางเนี้ยเฮ้ยเห็นเส้นทางแล้ว
อ๋อ ใช่เหรอ
มันต้อง
จะจะมาซ่อมแทงหรือเปล่า
เอาก่อน
เอ้า
ผิดทาง
<laughs> อะไร อ่ะ
จะไปยังไงต่อ
เอา ลวดหนามมาเชียวเนี่ยทางมันคือทางนี้
บอกแล้วมันมีบันไดขึ้นตรงนั้นน่ะสะอาดลานวัดอยู่เขาก็ไม่เรียกเราสักคำ
เราอ่ะ <laughs>
<laughs> ไปตาอันนี้น่าจะใช่แล้วแหละมีทางเดินอย่างเงี้ย ใครที่มาก็ดูป้ายกันดีๆเด้อ ไปกินวิว
อ่ากรีนวิวจะอยู่ตรงนู้นต้นไม้สองต้น
เอาตรงที่มันเป็นบ้านสีเขียวอะ หลังคาหลักสี
อืม
ข้างๆกันแล้วก็ตรงนู้นลมหนาวไหม
ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าอะไรข้างบนนู่นนะ วิวน่าจะสวยมากเลยนะเป็นเป็นวิวหมู่บ้านนี้แหละ
อืม
แต่อยู่ไกลนิดนึง แล้วแต่คนชอบเนาะ
อือฮึ
แต่ทางเขาอะทางดีนะเป็นทางคอนกรีตขึ้นไป
เออว่ะ
วิวน่าจะสวย
หมู่บ้านนับหลังคาได้เลยนะเนี่ย
อืม งั้นเราไปดูต้นซากุระ
ต่อเนาะ
ที่ อ่าที่มันอะไรนะบานเต็มต้นอ่ะ
มันก็ไม่บานขนาดนั้นหรอกแต่มันมีโดดเด่นอยู่ต้นเดียวว่าอยู่ตรงไหน
อ่าใช่ มองมาจากไกลๆคือเห็นเลยว่าต้นนี้บานเยอะกว่า
เอ้ยก๊อฟต้นอื่นเขาก็เริ่มบานแล้วเนี่ยต้นนี้ก็เริ่มบานแล้วเนี่ย เห็นไหมแต่ว่ามันดอกตูมมันเยอะไงมันก็เลยไม่ค่อยเห็น
อืม
ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นจุดของวัดป่าภูหินร่องกล้า
ที่เห็นทั้งหมดนี่คือต้นพญาเสือโคร่ง เต็มเลย อ่า
เขายังไม่ผลัดใบหมดเลยเนาะแต่ว่าดอกเขาบานแล้วอะ
อืม
ต้นข้างๆกันก็บานบ้างนั่นอะ
อากาศมันแปรปรวนอ่ะ
แต่รู้สึกแม้ว่าต้นนี้จะต้นใหญ่กว่าต้นเพื่อนบ้านเลยนะ
อืม รู้สึกว่าต้นนี้ใหญ่นะ บานอยู่ต้นเดียว
มองเห็นแต่ไกลก็คือแบบเด่นอยู่ต้นเดียวเลยอะ
อืม เด่นอยู่ต้นนี้เลย มอง มองมาจากหมู่บ้านเนาะ
เรามาสำรวจหมู่บ้านให้เพื่อนๆได้ประมาณนี้นะ เจ้าหน้าที่แนะนำมาว่าให้มาเที่ยวประมาณกลางเดือนมกราแต่ถ้าจะให้บานเต็มที่ก็ประมาณสิ้นเดือนจ้า แล้วเราจะกลับมาอีกครั้ง บ้านร่องกล้า